สวัสดีค่ะ EP 2 นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ร้านบอนสีแม่บัวบ้านมะค่าอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะ มาชมบอนสีไปด้วยกันเลยค่ะ ดูต้นแม่นพเก้าต้นนี้ โอ้โห ป้ายเหลือง เหลืองเขียวแดง ชมพูมีหมดเลย นพเก้าอะไรงามเท่ต้นนี้นะ
ต้นแม่นะ
แล้วต้นนี้ล่ะต้นนี้ล่ะ
อันนี้ชินบัญชรหน้าหวาน ใช่ไหม ชินบัญชรหน้าหวาน
ชินบัญชร หน้าหวานเนาะ
อะไรเวอร์ชั่นใหม่
เวอร์ชั่นใหม่หน้าหวาน
หน้าหวาน
ต้นแม่
อืม อืม
ต้นแม่ต้นแม่
อันนั้น จันทชน
ท้าวจันทชนเดี๋ยวนั้นต้นนั้นนะ
อืม
ท้าวจันทชน
ท้าวจันทชน
นี่มนต์สวรรค์นี่จอมเขาใช่ไหม
ต้นแม่เหมือนกันเนาะ
จอมหรือเปล่าใบใหญ่มากน่าจะเป็นจอม
เออใช่จอม
จอมแหละ
ขนาดจอม ใบใหญ่มากเลย
ใบใหญ่อะ จอมแหละแล้วก็นี่เขามีสองต้นนี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง
ใบใหญ่ที่ มนต์สวรรค์
มนต์สวรรค์เป็นใบอะไรที่สวยอันนี้อะไรเนาะเนาะ คุ้นๆอยู่เด้นี่ใบนี้เนี่ย หนุมานเหมือนออกศึกไหม
ออก
เหมือนไหม แต่เขาเข้มไหม
ไม่ทำไม ใบมันไม่ยาว
ไม่ออกศึกมันก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ใช่ป่ะ
บอก
แล้วนี่ล่ะอะไรจำได้ไหม
อันนี้ไก่ไง
ไม่ใช่นี่ไหม
อันนี้อะไรไม่รู้ชื่อฝรั่งฝรั่งคือกันนั่นแหละ
ใช่ป่ะ นี่อันนี้แววมายุรานี่แม่เขา ลูกเขาเมื่อกี้เยอะแยะเลยแววมายุรา
มีลูกขายนะ
นู่นไงกระถางนู้น
นั่นแหละ
แววมายุราเนาะ
นี่แหละนี่แหละ
ไอ้นั่นอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเป็นลูกไม้อ่ะ
เหมือนอะไรนะ โอ้ยมันไม่ใช่ลูกไม้หรอกมันมีลายมี
เพราะมันกระดูกลายสวย
เส้นมีลาย จำไม่ได้ถ้าไม่มีป้ายแล้วจำไม่ได้
อืม อันนี้เคยเห็นอยู่ตรงนั้นไงอยู่ข้างโบ ที่ฝรั่งฝรั่ง
จุลพลเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนั้น อันนั้นคืออะไรนะ ใบใหญ่นะ
จัก นี่อะไรนี่ ถามนิดนึงแดงๆนี่อะไรนี่จำไม่ได้นี่
อันไหนคะ อันนี้พญาพันวังค่ะ
โอ้
พญาพันวัง อันนี้สุดปรารถนา
โอ้
เอา
อันนี้
ยสุด
เนี่ย
องค์หญิงปทุมวด
ปรารถนา โอี้
อันนี้พญาจุลพล
ที่ลูกที่เขาที่มีลูกอะเนาะที่ขายลูกเมื่อกี้
พญาจุลพล ใช่ค่ะ อันเนี้ยงามวงวานยังไม่ได้แยกกอ น้องออกหน่อมา 3-4 หน่อแล้ว
โอ้ยงามวงวานไอ้นี่อะไรนี่
อันนี้จบพระนครที่ว่าเรามีลูกขายอะค่ะ
อ๋อ
โอ้
จากที่ว่าสีฟ้า500อันไหนคะ
จบพระนคร เอา อันนี้จอบอจบพระนคร โอ้ย
อยู่พระนครมีลูกขาย
ที่ลูกขาย
ในอันนี้ต้นแม่เนาะ
ใช่ใช่
อืม
จบพระนครแล้วก็อันนี้หนุมานออกศึก
ลูก เขามี
โอ้
หนุมานออกศึกใช่ใช่
โอ้ยยายสงสารจังมันแตก
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ไปช่วยแกหน่อยโอ้ย
เตาแตกแล้วยาย ดีนะคนไม่ร้อนเอ้ยถึงน้ำร้อนป่ะล่ะแม่
มีแต่ลวกเออ
ทำไมเลี้ยงได้ใหญ่
ไหน
ทำไมเขาเลี้ยงได้ใหญ่จัง
ต้นนี้แดงๆนะคะแดงๆต้นนี้พญามน นี่ พญามนเขาก็หลายหน้าเหมือนกันเนาะ
พญามน เออทำไมหน้าสวยหน้าแดงนะ
หน้าแดงอันนี้แดงนะคะหน้าแดงค่ะ
เออสวยๆนะ
หน้าแดง
แทบจะไม่อยากจะคิดว่าเป็นพญามนเลยนะหรือเดินอืม
ดูไม่ออก ดูแล้วก็
อืมสวย
สีดำๆตะวันชิงพลบเนาะ
ตะวันชิงพลุค่ะ
ข้างในสุดอู้เขามีหน่อไหมเนาะ เจ้าจักรพรรดิละวะนะ
อืม ตู้นี้ขายใช่ไหมคะตู้นี้ขายไหม
แล้วก็ ขายเขาบอกว่าตู้นี้ขายนะคะต้นใหญ่ก็ขายนะคะ ใครสนใจก็โทรมานะคะ อันนี้ลูกไม้ไหมนี่ต้นนี้
เออมีน่าจะใช่
ลูกไม้เนาะราคาก็ถ้าสนใจลูกไม้เขาก็จะมีสีแบบว่า หลากหลายอยู่เนาะสนใจก็ทักนะคะ ทัก ต้นนี้มงกุฎเพชรนะคะ ดูใบของเขานะคะสีสวย
นี่ชมพูนี่เหรอ
ชมพูนี่แหละ
นี่บอกอืม
มงกุฎเพชร นี่ค่ะสวย มงกุฎเพชรเขาก็มีบางทีก็สีชมพูนะ
อืม
บางทีก็แดงเนี่ยเห็นไหมใบข้างล่างเขาก็จะเหมือนจะเขียว
อืม
เหมือนจะออกเขียวๆหน่อย
อันนั้นก็สีบุรีรัมย์นะ
ไหนไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาน่าจะเป็นอะไรนะ มีป้ายไหมอ่ะ
มันลายอยู่เลย
ไม่ใช่สีบุรีรัมย์ไม่ใช่อย่างนี้ สีบุรีรัมย์เขาจะ คนละจุดเขาจะไม่จุดอย่างนี้นะ ใบคล้ายกันอยู่
อืม
อันนี้ก็ลูกไม้เนาะนี่ต้นนี้
นี่ก็ลูกไม้ลายๆเนี่ยคล้ายๆพญามนน่ะลูกไม้
ลูกไม้นี่ก็ลูกไม้นี่
อืม
ถ้าใครสนใจลูกไม้นะคะ ก็เนาะ ต้นนี้อะไรฮะ แดงๆนี่ ป้ายเขาก็มีอยู่นะ
เดี๋ยวมีป้าย
ฝั่งนี้ไม่มี คุ้นๆอยู่
พระนารายณ์
อ๋อพระนารายณ์
โอ้ยพระนารายณ์
อันนี้พระนารายณ์เนาะ
นั่นเลยพระนารายณ์อันนี้วางทอง
นี่วังทองวังทองค่ะ ใครสนใจนะคะ โทรมาสอบถามราคาได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ เจ้าของเขาวุ่นๆอยู่เนาะเขาบอกว่า ใครสนใจก็ทักมาได้เลย รับตอบรับสายทุกคนเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อะไรนะนี่
เออนั่นแหละเทศจิ นั่นแหละ
สวรรค์อะไรนะ
เออ
อะไรพิจิตรสวรรค์อะไร
ลิขิตสวรรค์
อ๋อลิขิตสวรรค์
อ่า
ลิขิตสวรรค์
เห็นไหม
นี่อะไรชมพูลูกไม้บ่ อันนี้ลูกไม้ชมพูชมพูชมพู
ลูกไม้ค่ะ นี่นะ ชมพูนี้หรือชมพูนี้
โอ้แต่ชมพูนี้น่าจะเป็นอะไรนะม้วนๆน่ะ
เออทองม้วน
ใช่ไหมมีไหม
คุณทองม้วนนั่นแหละหนึ่ง คุณหญิงทองม้วน
ใช่ไหม โอ้สวยเนาะเขาก็สวยหวานๆชมพูอ่อนๆสวย
เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน
อันนี้ลูกไม้ นี่อันนี้ลูกไม้
ลูกไม้
แต่คุณหญิงทองม้วนสวยนะ
ดูไป
นี่ก็มงกุฎเพชรนั่นแหละอีกหน้าหนึ่ง
ไหนนะ
นี่ ที่บ้านหน้าแบบนี้เลย
เขียวๆเหรอ โอ้
อันเขียวๆนี่ไก่ฝรั่งใช่ไหม
ใช่
เนี่ยไก่ฝรั่งเขาก็สวยอีกแบบ
ดู
เนาะ พระนารายณ์ก็สีแดงดีนะ พระนารายณ์
แต่อันนี้ไม่ใช่ประเภทหนุมานก็ไม่ใช่ใช่ไหมแดง
หนุมานไม่แน่ใจ
ๆมีทั้งใบแหลมมีทั้งใบกว้าง
ดูแล้วดูไม่ออกเนาะ
ปนกันไป
เนี่ยตู้นี้นะคะเป็นบอนที่ต้นสูงต้นใหญ่แล้วเนาะถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ คนขายเขาบอกว่าถ้าสนใจ ก็วงมาจะให้ ดูต้นไหนราคาเนาะแต่ละต้น ก็ว่ากันไปก็จะมี ถ้าราคาหน้าสวน ก็จะไม่มีค่าส่ง แต่ถ้าส่งไปรษณีย์ก็จะมีค่าส่ง80 บาทเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมบอนสีอะไรที่ไหนนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ